สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องพัดชาแนลค่ะ วันนี้นะคะพัดมีอะไรจะมานำเสนอค่ะ แบบเป็นความตื่นเต้นมาก คือเมื่อเช้านี้พัดไปร้านขายของมือสองนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆละแวกนี้แหละค่ะ ก็เลยไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าหยุดใจไม่ได้ จนต้องซื้อกลับมาแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วางอยู่ด้านข้างพัดนั่นเองนะ เดี๋ยวจะเอามาแนะนำทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเลย แทน ใช่แล้วค่ะ มันคือชุดถ้วยชุดจานนั่นเองนะคะ คือว่าเรากำลังจะย้ายบ้านใหม่เนาะ จำเป็นจะต้องมีถ้วยชามรามไหนะคะ เยอะๆประมาณนั้น แต่ว่าอย่างแถวบ้านเราอะค่ะ อย่างที่ไทยเนี่ยมันจะแพงใช่ไหมคะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยตามร้านขายของมือสองนะคะ ร้านขายของมือสอง แต่ว่าสินค้าที่เราได้มาเป็นมือหนึ่งนะ เป็นมือหนึ่งนะคะ คือร้านพวกนี้ค่ะ สมมุติว่าเป็นร้านขายถ้วยจานเนี่ยที่เขาอยากจะเลิกกิจการนะคะ ร้านพวกนี้เขาจะไปกว้านซื้อมา หรือร้านที่เขาเลิกกิจการจะเอามาขาย ขายให้แบบเหมาแบบถูกๆอะค่ะ แล้วร้านพวกนี้เขาก็จะเอามาชำแหละแจกแจงเอามาแบ่งขายอีกทีนึง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ของถูก แต่ว่ามันก็อาจจะเก่าเกลอะนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นของใหม่เนาะ โอเค วันนี้พัดก็ไปได้มาค่อนข้างเยอะและราคาถูกมากๆนะคะ เอาละค่ะ มาดูชิ้นแรกเลย นี่นะคะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นจานมีลายพิมพ์ เป็นจานลายพิมพ์ดอกกุหลาบนะคะ ตรงกลางนะคะ อันนี้เป็นจานใหญ่นะ ใหญ่มากๆนะคะ เอาไว้สำหรับใส่อะไรอะ ใส่กับข้าวแหละ ใส่อาหารละค่ะ คือใส่ปงใส่ปลาได้ใหญ่มากนะคะ ขอบด้านข้างเนี่ยนะคะ เคลือบขอบเงินนะ เซตนี้นะคะ สองใบนะคะ มีสองชิ้นนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เยน นี่ชิ้นที่หนึ่ง มาดูชิ้นที่สอง ชิ้นนี้พัดชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้ถุงภายนอกเขาเกลอะนิดนึงนะ เห็นไหม อันนี้เป็นจานสีแบบไข่ไก่อะค่ะ สีแบบว่า เอ่อ ครีมครีมนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอบเนี่ยเป็นขอบทองนะคะ เป็นขอบทองตัวนี้สวยมากๆค่ะ แล้วก็เป็นจานใบใหญ่หนึ่งใบนะคะ เป็นจานใบใหญ่นะ ดูนะเทียบกับหน้าพัด แล้วก็ตามด้วยจานแบ่งที่เป็นจานเล็กอีกห้า ห้าใบนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนตัวหนังสือภาษาอังกฤษเล็กๆตรงนี้นะ นิดนึงดูเก๋ไก๋นะคะ เป็นสีทองนะคะ ตัวอักษรตัวหนังสือนี้ก็เป็นสีทอง คือใบนี้เห็นแล้วแบบว่าปลื้มปิติยินดีแบบ <laughs> ชอบมากนะคะ อันนี้คือสวยมากนะ โอเค อ่ะ ลืมบอกราคา เซตนี้นะคะ จานใหญ่หนึ่งจานบวกจานเล็กห้าใบนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเยนค่ะ แทนแทนแทน ยันวนเวียนอยู่ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นจานมือสองเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นของใหม่นะคะ แต่ว่าตัวนี้มียี่ห้อนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ไม่กล้าอ่านออกเสียงนะคะ Made in Japan นะคะ เขียนไว้เลยว่า Made in Japan นะคะ ตัวนี้ก็เป็นจานไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ มีทั้งหมดเซตนี้ห้าใบค่ะ ขอบเป็นสีทองนะคะ ขอบนี้เป็นสีทองนะคะ แล้วก็มีลายพิมพ์ดอกไม้ พร้อมทั้งยี่ห้อแบรนด์นะคะ ดอกไม้สีม่วงนะคะ เซตนี้ห้าใบอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ ใบนี้ เซตนี้นะ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ สวยอะ่ะ คือก่อเกิดจินตนาการมากเลย ต่อไปอันนี้คือ อันนี้คือจานแก้วนะคะ จานแก้วใบใหญ่มากๆเลยนะคะ จานแก้วรูปปลานะคะ อันนี้เป็นรูปปลาแน่นอนหลักเขาให้เราเอามาใส่ปลาแน่ๆเลยค่ะ สวยมากๆ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ จานใหญ่มากๆ เซตนี้มีสองใบนะคะ ซ้อนกันมาสองใบของใหม่กริกเลยนะ ของใหม่กริกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ รู้ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ เป็นจานแก้วหนักนะ ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเยนค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเยนค่ะ สวยและราคาถูกมากๆนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ใบละประมาณสามสิบบาทนะคะ โอ้ย คุ้ม คุ้มมากๆ เซตต่อไปกันนั้นแทน อันนี้ก็อยู่ที่เซตจานแก้วเหมือนกันค่ะ นะคะ เป็นรูปใบไม้นะคะ เป็นวงรี แต่เขาก็จะมีรูปเล็กๆ เป็นรูปใบไม้ซ้อนๆกันนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่พวกสลัดอะไรประมาณนี้ได้นะ อือฮึ ขนาดก็เท่ากับหน้าพัดเลย เซตนี้นะคะ เซตนี้ก็ซ้อนกันมาสองใบนะคะ สองใบอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตกใบละยี่สิบห้าบาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ โอเค ต่อไป แทนแทน อันนี้ก็เป็นจานแก้วเหมือนกันค่ะ ยังอยู่ที่เซตจานแก้วนะคะ ตรงกลางจะเป็นลายเหมือนลายดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบนะคะ อืม อ่ะไม่ใช่ ตรงกลางเป็นลายเหมือนพวงองุ่นนะคะ เป็นจานแก้วนะคะ เซตนี้มีอยู่สี่ใบนะคะ หน้าพัดก็ประมาณนี้ ครึ่งหน้าพัดได้ไหมนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ ต่อไป แทนแทน อันนี้เป็นชุดแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำใสนะคะ แบบนี้เลย นะคะ มีทั้งหมด ห้าใบเล็กนะคะ แล้วก็หนึ่งใบใหญ่นะคะ มีห้าใบเล็กหนึ่งใบใหญ่นะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เยนค่ะ โอเค วางไว้ข้างล่างก่อนนะคะ ที่เต็ม ต่อไปแทนแทน อันนี้เลย หนักมาก อันนี้เป็นถ้วยนะคะ ถ้วยใส่ซุป ถ้วยใส่แกงแบบบ้านเราละค่ะ แต่ว่าเป็นแก้วนะคะ เป็นทรงแก้วใสๆเลยนะคะ ตัวนี้มีอยู่ทั้งหมด หก ใบค่ะ หก ใบเป็นของใหม่กริบเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เยนค่ะ ขนาดก็ไม่ ไม่ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ กำลังดีค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ เยน หก ใบนะคะ ข้างหลังแอบเขียนอะไรไว้ด้วยเนี่ย นะคะ หนักด้วยนะเซตนี้ ต่อไปนะคะ แทน อันนี้เป็น เม็ดพัดไม่ได้แกะออกให้ดูนะคะ มาพร้อมกับกล่องไม้แบบนี้เลย คือตัวนี้ถ้าเกิดขายกันข้างนอกก็ราคาแพงนะคะ ของมือหนึ่งเลย เป็นถ้วยใส่น้ำซุปพวกมิโซะนะคะ คือคนญี่ปุ่นเวลาเขาจะทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ย จะชอบเสิร์ฟมาพร้อมซุปมิโซะใช่ไหมคะ เหมือนอารมณ์ต้มจืดบ้านเราอะ น้ำส้มน้ำซุปแบบนั้นแหละค่ะ มีทั้งหมด สี่ใบนะคะ มีทั้งหมดสี่ใบนะคะ ตัวนี้แอบแพงนิดนึง เพราะว่ามันเป็นของค่อนข้างจะดีนะคะ ราคาเนี่ยตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเยน แล้วมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือที่ เก้าร้อย เยนนะคะ ตัวนี้ เก้าร้อยแปดสิบ เยนเนี่ยแหละค่ะ นี่นะคะ ไม่ได้แกะให้ดูเพราะว่ายังไม่ได้แบบซื้อตู้มาเก็บนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงแบบกำลังเตรียมของเข้าบ้านอยู่นะ ก็เลยเอาคาไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ จะได้เก็บง่าย ต่อไป แทนแทน ตัวนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่พัดชอบมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็มียี่ห้อยี่ห้อด้วย โฮย่า Product by โฮย่า นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซต แก้วกาแฟหรือว่าแก้วชานะคะ เป็นเซตแก้วกาแฟหรือแก้วชานะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า ใบนะคะ พร้อมกับจานรองอย่างนี้นะคะ ขอบเนี่ยจะเป็นสีทอง แล้วก็มีลายพิมพ์สีน้ำเงินเข้มนะคะ คล้ำๆเข้มนะคะ หรูหราอลังการหมาเห่ามากเลย ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ เยนเท่านั้นนะ ชุดนี้คือสวยแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่พัดเห็นแล้วพัดแบบชอบแบบเอาเอาเอาฉันจะเอาตัวนี้นะ ทั้งทั้งที่แบบว่าก็ไม่ได้เป็นคนกินชาหรือกาแฟบ่อยขนาดนั้นนะคะ ลุงก็ดื่มอยู่นะคะ แต่ว่าลุงเขาก็จะมีแก้วประจำของเขาอยู่แล้ว ไม่เป็นไร มัน มันถูกนะ อืม เผื่อว่ามีแขกไปใครมาเราจะได้มีถ้วยจานไว้รองรับแขกนะคะ ยังไม่ทันได้มีใครมาเลยซื้อไว้ก่อนนะ ต่อไปชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ถูกมากๆ แทน อันนี้นะคะ อันนี้คือ ถ้วยกินข้าวของญี่ปุ่นนะ คือคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ได้กินข้าวใน ในจานแบบบ้านเรา เขาจะกินข้าวในถ้วย ถ้วยเล็กอะค่ะ ถ้วยเล็กๆแบบนี้แหละ และนี่ก็คือถ้วยข้าวของเขานะคะ เป็นกระเบื้องนะคะ แล้วก็มีลายพิมพ์สี เป็นลายพิมพ์รูปดอกไม้นะคะ สีครามนะ ตัวนี้ เยอะมาก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบใบ อยู่ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ เยนนะคะ อันนี้ก็ของใหม่เช่นกัน แต่ว่าเราก็มองข้างในแล้วมันก็มีเลอะๆคราบอะไรบ้าง เราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ อืม แต่แบบว่าคุ้มมากๆนะ ตกใบละประมาณ สิบใบ ห้าร้อยห้าสิบ ก็ตกใบละ ห้าสิบห้า เยน ห้าสิบห้า เยนก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ สิบห้า บาท สิบห้า บาทต่อใบนะคะ อารมณ์ชามกาไก่บ้านเราอะ อ่ะฮะ แต่คือแบบ คือดีอะ คือดูดี ประณีตมากค่ะ ไว้ตรงนี้ละกัน อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ละกันนะ เพื่อนๆจะได้เห็นไปด้วยนะคะ แล้วอันสุดท้ายนะคะ <laughs> อยู่หลืบนู่นเลย อันนี้ พอดีพัดเอาไปวางปิด อ่า ปลั๊กไฟไว้นะคะ เก็บสายไม่เรียบร้อย แต่ช่างมันเถอะ อันนี้นะคะ เป็นอะไร เพื่อนๆดูออกไหม อันนี้เป็นอารมณ์เหมือนถาดยกกับข้าวบ้านเราอะค่ะ เป็นถาดไม้นะคะ ใหญ่มากๆนะ ดูนะคะ เทียบกับตัวพัดนะคะ เทียบกับตัวพัดได้เลยนะ ถาดไม้ใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้ คือ คือดีอะค่ะ คือดีมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เยนเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ เยนนะคะ สำหรับตัวนี้ คุ้มมากๆ เอาคืนที่เก่า เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่พัดเอามานำเสนอ คือเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่พัดอยู่ไทยอะค่ะ พัดเคยเห็นตามร้านที่เป็นเหมือนโกดังสินค้าญี่ปุ่นที่เขาแบบว่าเหมาตู้คอนเทนเนอร์จากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เอามาลงที่ร้านปึ้ง มีเสื้อผ้ามือสองเฟอร์นิเจอร์ถ้วยชามลำหายแบบนี้นะ เยอะแยะมากมายเลย สวยทำไมดูดีจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ไทยกับขายแพงแพง นะ เป็นของที่รับมาต้นทุนค่อนข้างถูกแต่ว่าไทยแพงมาก แต่ว่าตอนนี้พัดมาอยู่ในญี่ปุ่นแล้วก็แบบไปเดินดูบางอย่างนี่คือมันถูกกว่าประเทศไทยเนาะ อย่างชามใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ชามแก้วอย่างเงี้ยใบใหญ่ๆอ่ะ ใบละสามสิบบาทอะค่ะ นะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พามาเปิดกล่องช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าถุงช้อปปิ้งร้านขายของมือสองญี่ปุ่น แต่ว่าผลิตภัณฑ์เป็นมือหนึ่งนะคะ ย้ำว่าเป็นมือหนึ่ง แต่เป็นมือหนึ่งที่เขาเอามาชำแหละแบ่งขายนะคะ แต่บางอย่างก็คือมายกเซตแบบนี้เลยนะคะ ยกเซตแบบนี้เลยนะ บางอย่างก็มายกกล่องแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้แบ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพัดจะมาคำนวณเงินไทยให้ดู ตรงนี้เงินญี่ปุ่นและตรงนี้เงินไทยนะคะ ดูนะคะ คือซื้อมาทั้งหมดนี่ราคาแค่นี้เท่านั้นเองนะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ไปซื้ออย่างอื่นยังหมดเร็วกว่านี้นะ แต่อันนี้เป็นถ้วยชามรามไหเนี่ย เรายังเก็บเอาไว้ได้นานเป็นสิบ สิบ ยี่สิบปีนะคะ พูดถึงนะ เออ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ พี่ป้าน้าอาทุกท่านที่ติดตามรับชมมาถึงจุดนี้นะคะ ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปพัดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ